เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนไปลอดใต้ท้องพญานาคค่ะอยู่ที่วัดภูมโนรมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ลอดไปด้วยกันทุกคน
นี่ครับจะเริ่มจากช่องลอดที่1ตรงนี้นะครับด้านหาง
อธิษฐานเอานะคะทุกคน อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังทุกคน
นี่ครับเวลาใครมาก็มาเริ่มจากตรงนี้นะขอพรไปด้วยกันเด้อทุกคนเด้อเราจะค่อยๆลอดไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นช่องที่2แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมุมนี้ก็สวยมากเลยนะใครชอบบวกหนึ่งมาหน่อยครับใครดูจากจังหวัดอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อย อันนี้เป็นช่องที่3ต้องเดินดีๆนะเพราะมันเป็นหินแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็สวยดาวชอบมุมนี้มากเลยมุมนี้สวยมากยังแบบเศร้า
เฮามีลิปฟินเวอร์มาหมอจะเอาถวายเอ้ย
เราถวายลิฟฟินเวอร์
ถวายลิปฟินเวอร์เธอเด้งแห้งปังๆมาหมดแล้ว
มาถึงแล้วก็ต้องถวาย
ถวายลิปฟินเวอร์อยู่ที่วัดภูมโนรมขอให้ยอดเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าธุไปอธิษฐานขอพรเอา
อันนี้เป็นเดี๋ยวมาลอดต่อนี่ช่องที่4เดินมาตรงนี้จะเป็นการลอดช่องที่5ต่อไปก็จะลอดช่องที่6นี่รูนี้
ส่งไหนเธอ
นี่รูเล็กๆนี่
ตรงไปเลยปะ
ตรงมาเลยนี่โอ้เราอยู่ใต้องค์พญานาคเลยนะแล้วก็ช่องสุดท้ายช่องที่7ด้านหน้านี้ผมมีทั้งหมด7ช่องพอดีเลยเพื่อเงินเนืองนองโอ้
เงินทองไหลมาเทมาเด้อไหลมาเทมาเบิดละบ่
หมดแล้วทั้งหมด7ช่อง มาเดี๋ยวไปถวาย
เธอต้องสัมผัสเพิ่นนำใจ
ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ลิฟฟินเวอร์ปังๆ
สาธุผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่ขอให้เพิ่นซื้อลิปฟินเวอร์สุคนเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่ขอให้เพิ่นซื้อลิปฟินเวอร์สุคนเด้อ
<laughs> เธอก็ขอสะดังเลย
เอาได้ยินอยู่บ่เขาบอกค่อยๆนึงเด้อ
บ่ <laughs>
สาธุ
ใครอยากสวยก็สั่งซื้อได้
ใครอยากสวยอยากแซ่บก็สั่งซื้อได้ค่ะลิปฟินเวอร์
<laughs>